ผู้ที่ทรงอารมณ์อยู่อานาปานุสติ เขาจึงมีการแต่คิด พูด และก็ทำ เฉพาะในส่วนที่เป็นประโยชน์เท่านั้น ในส่วนที่เป็นโทษ เขาจะละเสียซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าผู้ใดที่รักษาใจของเขาแบบนี้ได้ เขาจะมีการเพ่งโทษโจทย์ความผิดแต่ตัวเอง นั่นหมายความว่าสิ่งใดที่เป็นความเลวที่เกิดขึ้นในใจของเขา เขาต้องระมัดระวังอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจ เมื่อเราตามรู้ลมหายใจของเรา มีความเท่าทันในลมหายใจของเราอยู่แบบนี้ กำลังของสติ กำลังของสมาธิ มันจะมีความตั้งมั่นมากขึ้น เมื่อกำลังของสติและสมาธิมีความตั้งมั่นมากขึ้น ขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเรากระทบกระทั่งสิ่งต่างๆที่เป็นจากของภายนอก มากระทบใจเรา บางทีมีคนด่าเรา จิตของเราก็เกิดความโกรธเกิดขึ้น การที่เราฝึกมาดีแล้วนั้น เราจะเห็นความโกรธของเรา พุ่งพวยอยู่ในใจของเรา มีความเร่าร้อน และจะทำให้เราเกิดการสร้างกรรมใหม่อยู่เป็นนิจ แต่ถ้าเรารักษาลมหายใจของเราได้ เรามีสติอยู่กับลมหายใจของเราได้ เราจะนั่งมองความโกรธของเราที่มันกำลังพุ่งพวยด้วยความเป็นกลาง เมื่อความโกรธถูกมองด้วยความเป็นกลาง จิตผู้รู้ที่รู้ความโกรธอยู่นั้น มันจะมองเห็นถึงความเล่าร้อนอยู่ในใจ มองเห็นถึงการที่มันจะแสดงออกทั้งวาจาและก็กายเพื่อทำร้ายบุคคลอื่น เมื่อเรามีสติสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่อย่างนี้ ปัญญาที่เกิดขึ้นจึงค่อยระงับเบาบางด้วยการถือศีล เอาเกณฑ์ของศีลเป็นหลัก เพราะเมื่อใดอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ การพูดก็ดี การทำร้ายบุคคลอื่นก็ดี มันทำให้เราขาดเสียซึ่งศีล จิตของเราก็จะเตือนจิตของเราด้วยจิตของเราเองว่า การกระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะทำให้เกิดกรรมแก่เรา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลของกรรมที่เราสร้างกับบุคคลอื่น ก็ต้องย้อนกลับมาสนองกับเราอีก เมื่อเราเข้าใจกฎของกรรมเช่นนี้ จิตจึงวาง ละ และวางเสียซึ่งการกระทำร้ายบุคคลอื่น การที่เราจะไปพูดโต้ตอบ การที่เราจะไปกระทำสิ่งต่างๆโต้ตอบผู้อื่น ด้วยความคิดอาฆาตพยาบาท มันจึงน้อยลง ดังนั้นเบื้องต้นแม้เราจะยังให้อภัยไม่ได้ แต่เราก็สามารถที่จะระงับเบาบางมันด้วยกายด้วยใจของเรา โดยไม่เกินกฎของศีล